สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะในรอบวันกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับที่เป็นข่าว gossip กันออกมาครับก็รายงานกันออกมาว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะไปคว้าตัวเลรอยซานี่นะครับ โดยที่เชลซีอาจจะใช้นักเตะ รายใดรายหนึ่งในตำแหน่งตัวริมเส้นอย่างคอรัมฮัสสันโอดอยคริสเตียนพูริซิตหรือว่าฮาคิมซีเยกเนี่ยนะฮะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการคว้าตัวเรรอยซานี่มา ร่วมทีมหรือว่ากลับมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับนี่คือการเล่นข่าวออกมานะครับส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจะมีไหมก็ยังไม่ทราบนะครับข่าว gossip บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของซาเน่อย่างใกล้ชิดนะฮะถ้าเกิดนักเตะสนใจย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษเนี่ยก็จะดำเนินการทันทีนะครับตามรายงานกันออกมาแล้วก็ว่ากันว่า ทางฝั่งอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะครับนักเตะของอาร์เซนอลครับมีรายงานกันออกมาว่า เอ็นเคเทีย เนี่ยมีแผนที่จะไม่ขยายสัญญากับอาร์เซนอล แล้วก็เตรียมที่จะเซ็นย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นล่วงหน้านะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นทีมไหนแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ลีกอังกฤษนะครับในช่วงมกราคมนะฮะ มีหลายๆทีมครับให้ความสนใจนะฮะซึ่งก็ยังบอกไม่ได้โดยตรงนะครับมันมีหลายทีมจริงๆแหละนะแต่ว่า fix ไม่ได้จริงๆนะครับในเรื่องนี้ข้อมูลให้มาก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ ว่ากันว่าทางอาร์เซนอลมีการเคาะราคาก่อนหน้านั้นนะครับไว้ราวๆยี่สิบล้านปอนด์นะครับในช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็มีทีมที่จริงจังที่สุดน่าจะเป็นคริสตัลพาเลซนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ล้มดีลนั้นไปนะครับดีลนั้นไม่เกิดขึ้นซึ่งคาดกันว่ามกราคมน่าจะมีการดำเนินการกันอีกครั้ง ในเรื่องของการคว้าตัวเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะครับ ส่วนเรื่องของ อาร์เซนอลอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับกองกลางทีมชาติอียิปต์นะของทางอาร์เซนอลครับมีรายงานกันออกมาเป็นข่าว gossip เช่นเดียวกัน เขาบอกว่าอาร์เซนอลได้รับข้อเสนอจากเบซิกตัสนะครับในการคว้าตัวเอลเนนี่นะฮะซึ่ง จะเป็นการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในรอบนี้นะก็รอติดตามกันนะฮะว่าจะได้ย้ายจริงๆไหมในรอบนี้เพราะว่าข่าวจริงๆเนี่ยมีข่าวมาหลายรอบแล้วนะฮะเรื่องของการย้ายทีมนะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งของอาร์เซนอลครับข่าวที่สามเนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังเนี่ย ยืนยันครับว่ายังไม่มีการตกลงระหว่างอันโตนิโอคอนเต้ กับอาร์เซนอลในเรื่องของการที่อาร์เซนอลเนี่ยสนใจดึงตัวคอนเต้มาคุมทีมล่วงหน้าหรือว่ามาคุมทีมแทนที่อาร์เตต้านั่นเองนะครับที่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการคุมทัพนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของข่าวออกมาแล้วก็ตามว่าอาร์เซนอลติดต่อเบื้องต้นไปแล้วตกลงกันล่วงหน้าไปแล้วตกลงหาตัวแทนอาร์เตต้าไปแล้วก็ตามโดยที่คอนเต้เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายหลักแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะครับในมุมมองของทางโรมาโน่นะครับเพราะฉะนั้นข่าวที่ผ่านมาก็ยังลือกันอยู่นะครับแล้วก็อาร์เตต้ายัง มีการคุมทีมกันต่อไปส่วนคอนเต้รอดูกันนะครับฝีมือดีขนาดนี้ก็ รอดูว่าจะไปคุมทีมไหนนะครับคอนเต้มีข่าวเชื่อมโยงคุมทีมหลายทีมนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ลงเอยกับทีมไหนเลยนะครับรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดส่วนเรื่องของเชลซีกันหน่อยนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับล่าสุดชูเอาซานโตสเอเย่นของจอร์จินโญ่เปิดเผยว่ายูเวนตุสเนี่ยพยายามที่จะดึงตัวนักเตะในความดูแลของตนเนี่ยไปร่วมทีมสมัยที่ซารี่เนี่ยคุมทัพอยู่ที่ยูเว่นั่นเองนะครับเรื่องเนี้ยเป็นข่าวจริงนะฮะซารี่กับจอร์จินโญ่เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วนะครับนะความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการทาบทามกันในตอนนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีนะแต่ข่าวมันก็อาจจะบางมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ มีรายงานกันออกมาจากสปอร์ตวิวนะฮะดอร์ทมุนด์เนี่ยทีมดังจากเยอรมันเนี่ยได้มีการเตรียมที่จะส่งไรเนียเชซุสแข้งดาวรุ่งของทีมเนี่ยกลับไปเรอัลมาดริดนะฮะก่อนกำหนดจากปัญหาเรื่องของผลงานแล้วก็โอกาสการลงสนามนั่นเองนะครับคือราเนียเจซุสเนี่ยก่อนหน้านั้นก่อนที่จะย้ายมาทีมดังๆเนี่ยก็ถือว่าโดนโปรโมทไปเยอะมากๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกับไม่ค่อยได้รับโอกาสด้วยงัดฟอร์มเก่งไม่ได้นะครับก็ตามนั้นครับอยู่เรอัลมาดริดก็เบียดยากอยู่แล้วมาดอร์ทมุนด์ก็แทนว่าจะมีการพัฒนาตัวเองนะครับหรือว่า มาเพื่อเอ่อเก็บเลเวลนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ เลเวลไม่ up นะครับก็ต้องส่งตัวกลับไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแผนการของดอร์ทมุนด์ก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของมูเมดซาร่านะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับสำหรับมูเมดซาร่าเนี่ยมันมีข่าว gossip ออกมาก่อนหน้านั้นครับว่า ทางนักเตะได้มีการเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงนะครับในระดับ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะแต่ว่าล่าสุดลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่า เอ่อเอเย่นของมูเมดซาร่าแล้วก็ตัวแทนของทางสโมสรเนี่ยได้มีการดำเนินการเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง ก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางซาร่าไม่ได้มีการเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงระดับนั้นนะฮะ ไม่ได้มีการเรียกร้องค่าเหนื่อยมหาศาล แต่มันมีการพูดคุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่จริงนะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาก็อาจจะถือว่าเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะครับที่มีการเรียกแบบ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันสูงเกินไป นะก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ